สำหรับ EP นี้อยู่ในช่วง Q&A ถามมาต่อไปให้สาระความรู้เกี่ยวกับผ้าม่านเพื่อให้คุณไปตกแต่งบ้านด้วยตัวคุณเองอย่างมีความสุขนะครับ ก็คำถามของเพื่อนๆเนี่ยในสัปดาห์นี้นะครับ เพื่อนๆเขาส่งภาพมาให้ผมดูเขาบอกว่าไอตัวม่านปรับแสง เนี่ยแบบนี้ม่านปรับแสงจะเป็นแบบนี้ ของเขา พอดีภาพแบบมันไม่ชัดเจน เดี๋ยวผมจะ เอาประเด็นแรกก่อนปัญหาที่มักจะเจอก็คือตัวผ้าเนี่ยมันจะหลุดออกจากตัวตะขอที่อยู่ตรงรางใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะซูมดูใกล้ๆตัวตะขอมันจะเหมือนแบบ เห็นไหม มันจะเหมือนกับไอตัวกิ๊บหนีบผ้านะครับ ถ้าเกิดมันหลุดมาใช่ไหมเพื่อนๆสังเกตดูทิศทางก่อนนะครับให้ดูโซ่ด้านล่าง ให้โซ่เนี่ยมันไปทิศทางเดียวกันนะครับกับชิ้นอื่นไม่ใช่ว่ากลับทางแบบนี้ไม่ได้นะเราปรับมาทางนี้ก่อน แล้วไอตัวผ้าที่มันหลุดมาเนี่ยเพื่อนๆก็เสียบกลับเข้าไป กล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมมาพยายามมาใกล้ๆก่อน แล้วก็เสียบกลับเข้าไปเป็นแบบนี้นะครับคราวนี้เนี่ย มันก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมละนะครับเดี๋ยวลองเปิดไปดูเห็นไหม เนี่ยข้อดีของตัว ม่านปรับแสงมันดีตรงนี้แหละผมชอบตรงที่ว่า ใช้งานสะดวกนะครับแล้วก็แบบเก็บง่ายเนี่ย ปึ๊บดึงไปดึงมาเก็บง่ายแต่ว่าจะบอกว่าข้อเสียนะ ชิ้นส่วนมันอะไอ้พวก ตัว ตะขอ ประคองตัวใบพวกนี้แล้วก็ตัวกิ๊บอะมันเป็นพลาสติกเพื่อนๆแล้วมันเซนซิทีฟคือดึงมากกระชากมากหรือโดนอะไรที่แบบ มาทำต่อตัวมันเนี่ยแตกได้หักได้นะครับ ถามว่าซ่อมได้ไหม ถ้ามีอะไหล่นะ ผมคิดว่าถ้าเกิดมีอะไหล่สามารถซ่อมได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่อะ ใช้งานมาให้มันพังไป <laughs> เราก็เปลี่ยนแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับผ้าม่านนะครับมีปัญหาการใช้งานเนี่ยลองคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะนำคำตอบเนื้อหาสาระดีๆเนี่ยมาแบ่งปันกัน EP นี้ไปก่อนครับ